วันนี้หยงมาเสิร์ฟเมนูแซ่บๆอีกแล้วค่ะหลังจากห่างหายไปหลายวัน
ค่ะ สำหรับ
เมนูวันนี้นะคะ ถือโอกาสล้างตู้เย็นไปในตัวเลยค่ะยำขนมจีนวันนี้นะคะ
ค่ะ
เครื่องแน่นมากๆแซ่บสุดๆ วันก่อนซื้อไส้กรอกอีสานมานะคะ ยังไม่ได้กินเลยค่ะ วันนี้เคลียร์ตู้เย็นให้เกลี้ยงค่ะ
ค่ะ
เอามาย่างก่อนเลยง่ายๆค่ะ
ง่าย
ฉีกซองแล้วก็เอาเข้าเตาอบเรามีหน้าที่แค่รอเท่านั้นระหว่างที่รอนะคะ
ๆในระหว่าง
ก็มาเตรียมเครื่องขนมจีนหอมกระเทียมแล้วก็ผักชีนะคะ
ซอย
เตรียมไว้ตู้เย็นมีถั่วเหลือค่ะ
ใน
ก็จะใส่ถั่วลงไปด้วย และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ คือมะนาวหั่นเตรียมไว้รอเลยซอยของเสร็จแล้วนะคะ ก็มาเตรียมเนื้อสัตว์กันก่อนกินหมูกระทะนะคะ
วัน
มีกุ้งมีหมึกเหลืออยู่นำมาลวกก่อนเลยค่ะ
ดู
แล้วก็พักเตรียมไว้ปลาทูที่ทอดวันนั้นนะคะเหลืออีกสองตัวเมนูนี้นะคะ
และ ว่า
คือล้างตู้เย็นจริงๆ
เตรียม
เครื่องเสร็จแล้วนะคะ ก็มาทำน้ำยำกันนะคะ
ส่วนผสม
ก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวน้ำปลาผงนัวน้ำปลาร้าหยงก็จะใส่น้ำตาลทรายไปด้วยค่ะ
แล้ว
เพิ่มความหวานที่กลมกล่อมด้วยพริกซอยแล้วก็มะนาวค่ะ
ตาม
อัตราส่วนนะคะ ไม่ตายตัวปรุงได้ตามใจชอบของแต่ละบ้านได้เลยค่ะส่วนบ้านหยงนะคะ
ปรุง ค่ะ
กินรสชาติเปรี้ยวเค็มแล้วก็หวานน้อย ความเผ็ดนี้นะคะ ยังไม่สะใจหยงเพิ่มพริกป่นลงไปอีกค่ะนิดน้อยให้เข้ากันน้ำยำเป็นอันเสร็จค่ะ
คน
สิบห้า
ค่ะ
นาทีผ่านไปนะคะไส้กรอกอีสานก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว ก็มาเตรียมคลุกขนมจีนกันต่อได้เลยค่ะ ใส่ขนมจีนลงไปในอ่างผสมด้วยซีฟู้ดและปลาทูทอด
ตำ
แล้วก็บรรดาผักเครื่องเคียงทั้งหมดที่ซอยไว้ทุกอย่างนะคะ
หก
ลงไปในอ่างผสมได้เลยค่ะ แล้วก็ตบท้ายด้วยการราดน้ำยำแซ่บๆที่เราทำไว้เมื่อกี้ลงไปนั้นนะคะ
จาก
ก็ใช้ทัพพีคลุกได้เลย ในจังหวะนี้นะคะ ก็คือคลุกไปกลืนน้ำลายไป บอกเลยค่ะว่ายำขนมจีนวันนี้คือแซ่บแน่นอน
เสร็จแล้วค่ะยำขนมจีนเครื่องจุกๆพร้อมเสิร์ฟ
Enjoy นะคะทุกคน